ว่าสิบ่ได้100%นะครับแต่ก็คิดว่า ระดับที่ดีนะครับ ถึง 90%นะครับที่มีความการบ่ได้นะครับ ที่ยังส่วนน้อยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ
หาเรื่องอีกคนนึง
วันนี้คุณแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำนะคะ
เรื่อง
มีของสวยงามมาฝากพี่น้องตอนอากาศเย็นๆนะคะประมาณ
ต่างๆนะครับที่มันสิบ่เปลี่ยนอีกเรื่องนะครับในตรงนี้ก็คงจะรวบรวม
5:30 แล้วค่ะ 5 โมงเกือบครึ่งแล้วนะคะ
รายละเอียดต่างๆนะครับเพื่อที่
ค่ะวันนี้คุณแม่
ไปในส่วนให้พี่น้องของเราได้รับทราบฝากนะครับ
มีผ้าโยนพิเศษนะคะราคาโยนพิเศษนะคะ คุณแม่จะหยิบยกขึ้นเลยนะคะ
ส่วน รายละเอียดการจ่ายตรงนี้นะครับเป็น
ค่ะราคาโยนพิเศษ
นะครับที่ได้รับมอบหมายจากทางนายก
990 บาทนะคะ
นะครับ
โยนพิเศษแล้วค่ะโยนแล้วค่ะคุณแม่ไม่เก็บไว้นะนะคะโยนพิเศษ990 บาทค่ะราคาโยนนะคะ
อยู่
แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำนะคะ
หนึ่งนะครับ
มีของสวยงามมาฝากพี่น้องค่ะอากาศเย็นๆตอนแรงนะคะ
ที่
5 โมง 6 โมงครึ่งนะคะคุณแม่ทำคลิปผ้าโยนพิเศษนะคะ
บาท
โยนแล้วค่ะโยนแล้วค่ะ
ในรายละเอียดต่างๆที่ให้พี่น้องของเรา
ช้าไม่ทันนะคะ ของมีน้อยนะคะคุณแม่คะพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ
สุภดลนะครับที่ข้อมูลเป็นที่ละเอียด
ค่ะคุณแม่โยนแล้วค่ะโยนพิเศษ
อย่างเรียบร้อยนะครับ
990 บาทค่ะ
เป็นพี่น้องของเราได้ทราบในเรื่อง นะครับรายจ่ายต่างๆในการใช้จ่ายในเรื่องการทำงานต่างๆ
โยนพิเศษแล้วค่ะโยนค่ะโยน โยนออกไปให้พี่น้องชาวไทยได้ ดูกันนะคะความสวยความงามสดใสโดดเด่นแพรวๆนะคะสีออกสีบานเย็นค่ะ ชมพูบานเย็นนะคะสวยสดใสโดดเด่นแพรวๆราคาโยนพิเศษอยู่ที่990 บาทนะคะ เป็นผ้าราคาโยนพิเศษนะคะ ค่ะ990 บาทลายต้นสนนะคะสดใสโดดเด่นแพรวๆนิ่มสลวยสวยทุกผืนโยนแล้วค่ะ พิเศษ990 บาทค่ะ
นะครับ แต่ว่ามันเป็นสุดท้าย
ช้าหมดก่อนนะคะ
ทางเรือเป็นภารกิจ
ไม่ทันนะคะของมีน้อยค่ะคุณแม่โยนแล้วค่ะคุณแม่ไม่เก็บไว้แล้วค่ะ
บ่สามารถที่จะดำเนินได้นะครับเป็นเรือลาก ลากสูงนะครับ เป็นผู้ลำบากนะครับส่วนหนึ่งเขาก็เห็นว่ากันไป คนมาแล้วนะครับ
ออกนี้ออกโทนสีม่วงชมพูนะคะเป็นลายเล็กๆลายดอกพิกุลค่ะโยนแล้วค่ะโยนพิเศษแล้วค่ะ ราคาอยู่ที่990 บาทนะคะนิ่มสลวยสวยทุกผืนผ้าไหมน้อยนะคะ มาจากหลุดจำนำค่ะสดสวยโดดเด่นแพรวๆค่ะโยนพิเศษแล้วค่ะ เป็นราคาโยนนะคะ990นะคะ ค่ะราคาโยนนะคะ990 บาทจ้า ค่ะช้าหมดก่อนนะคุณแม่บ้าน
บาบาปืนของเข้านะครับ
ช้าไม่ทันนะคะอย่าช้านะคะราคาโยนพิเศษแล้วค่ะ
ไปทำน้ำกันนะครับ
ของมีน้อยนะคะ
ขอ รวมไปสู่
เบอร์12ค่ะตามมาด้วยเบอร์12นะคะเขียวขี้ม้าค่ะเป็นสีเขียวขี้ม้าก็สวยนะคะ โยนพิเศษแล้วค่ะ990 บาทนะคะ ค่ะวันนี้มีผ้าโยนพิเศษนะคะ990 บาทแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่านะคะ สดสวยโดดเด่นแพรวพราวนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ พี่น้องชาวไทยใจดีทุกท่านนะคะที่ดูคุณยายอยู่นะคะ วันนี้มีผ้าราคาพิเศษโยนพิเศษ990 บาทค่ะ ค่ะช้าหมดก่อนนะคะคุณแม่บ้านค่ะอย่าช้านะคะ
ครับชุมชนของเรา
ช้าไม่ทันนะคะผ้ามีน้อยค่ะ
พี่น้องต้องดูแลต้องร่วมกันหามือนะครับที่ว่าการบริหาร จาก มหาทินะครับไปสู่การที่แปดเก้า พฤศจิกานะครับ วัน งานไปงานที่เรียนนะครับนอกหลังจาก
ค่ะโยนแล้วค่ะโยนแล้วค่ะโยนพิเศษราคาผ้าไหมวันนี้ไหมมัดหมี่โยนพิเศษนะคะ2ตะกอนะคะราคา990 บาทนะคะสดสวยโดดเด่นแพรวพราวเป็นฟ้าค่ะ
มันได้เป็นรอง
ค่ะฟ้าน้ำทะเลค่ะ ค่ะเป็นสีน้ำทะเลสวยโดดเด่นสดใสนะคะ เป็นราคาโยนพิเศษแล้วค่ะ990
น้ำเรื่องนะครับของเรา
บาทค่ะ สดสวยโดดเด่นแพรวพราวนะคะ
ทางประชาสัมพันธ์
มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายได้ค่ะเดี๋ยวคุณยายจะ พับรอท่านนะคะช้าหมดก่อนนะคะ
ได้แค่นี้นะครับ ขอสวัสดีครับผม
สีนี้เป็นสีค่ะเป็นสีเทาค่ะเทามุกเข้มนะคะ ราคาโยนพิเศษนะคะเทามุกเข้มสวยมากนะคะ สดใสโดดเด่นแพรวพราวสวยทุกผืนนะคะสีเทามุกเข้มค่ะโยนแล้วค่ะโยนพิเศษแล้วค่ะ ค่ะสีสวยมากค่ะราคาโยน990นะคะวันนี้แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่าราคาพิเศษมาแล้วค่ะ ค่ะวันนี้ได้ผ้าโยนพิเศษมาให้ค่ะ สวยนะคะ สีเทามุกนี่สวยมากค่ะ เทามุกเข้มค่ะ ราคาโยนพิเศษค่ะราคาอยู่ที่990 บาทนะคะ งามมากค่ะสดใสโดดเด่นแพรวพราวนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ สดใสแพรวพราวค่ะราคาโยนพิเศษ990 บาทนะคะสีฟ้าใสค่ะ สดสวยนะคะเป็นลายเล็กๆค่ะ เป็นราคาโยนพิเศษค่ะ990 บาทจ้า เป็นสีฟ้านะคะ เขียวค่ะ ฟ้าก็ใช่เขียวมิ้นก็ใช่ค่ะ ออกโทนกับกึ่งกันนะคะทั้งเขียวฟ้าทั้งเขียวมิ้นนะคะสวยนะคะราคาโยนพิเศษแล้วค่ะสวยมากค่ะนิ่มสลวยสวยทุกผืนราคา โยน990 บาทงานสองตะกอค่ะ สดใสค่ะนิ่มสลวยสวยทุกผืนนะคะราคาโยนพิเศษนะคะช้าหมดก่อนนะคุณแม่บ้าน พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะช้าหมดนะคะของมีน้อยค่ะราคาก็โยนแล้วค่ะโยนพิเศษแล้วค่ะ990 บาทนะคะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนสีกลีบบัวค่ะสวยสดใสนะคะ เป็นราคาโยนพิเศษแล้วค่ะ990 บาทค่ะ สดใสโดดเด่นแพรวๆนะคะนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ โยนแล้วค่ะคุณยายไม่เก็บไว้นะคะคุณยายโยนพิเศษแล้วค่ะ ราคา990 บาทช้าหมดก่อนคุณแม่บ้านชาวไทยพี่น้องทุกท่านนะคะ พี่น้องชาวไทยใจดีทุกท่านนะคะที่ดูคุณยายอยู่นะคะวันนี้มีผ้าโยนพิเศษค่ะ990 บาทนะคะ สวยมากค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ เป็นสีกลีบบัวสวยมากค่ะ990 บาทโยนพิเศษนะคะโยนแล้วค่ะ990 บาทช้าหมดก่อนนะคะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนงานสองตะกอค่ะ มาจากหลุดจำนำวันนี้ได้หลุดจำนำ มาโยนพิเศษนะคะ990 บาทจ้า ช้าหมดก่อนนะคะคุณแม่บ้าน พี่น้องชาวไทยใจดีทุกท่านช้าหมดก่อนนะคะ นี่ค่ะเป็นงานชายคุยนะคะผ้าชายคุยนะคะ ชายคุยหน้านางค่ะสวยมากค่ะยกดอกลายลูกแก้วค่ะ6ตะกอนะคะ ราคา 3,800 บาทจ้า เป็นชายคุยค่ะนี่ลายราชรถนะคะ ชายคุยหน้านางค่ะ6ตะกอนะคะ เป็นลายราชรถค่ะลายเก่าลายโบราณของเรานะคะ มีเจ้าเมืองกำลังนั่งราชรถออกไปนะคะ ออกไปประทับไปเที่ยวนะคะ ค่ะท่านก็เลยนั่งราชก็เลยได้เรียกลายราชรถนะคะ ค่ะท่านนั่งรถม้าค่ะรถม้ารถเกวียนค่ะ ลายลูกแก้วค่ะเป็นลายโบราณนะคะมัดหมี่ลายโบราณค่ะ ลายราชรถสวยมากค่ะ ลายลูกแก้วค่ะ6ตะกอนะคะงานสวยมากค่ะเนื้อผ้าดีมากค่ะเป็น ชายคุยนะคะราคา 3,800 บาทนะคะ เป็นผ้าชายคุยค่ะ สวยสวยโดดเด่นแพรวๆนะคะ ค่ะคุณยายมีของสวยงามฝากพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ คุณตาขยับไปอีกนิดนึง แล้วก็ยกขึ้น คล่องขึ้น ค่ะขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะวันนี้คุณยายมีผ้าโยนพิเศษมาโยนแล้วนะคะ ค่ะไม่เยอะนะคะช้าหมดก่อนคุณยายขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะที่ดูคุณยายอยู่บุญรักษาพระคุ้มครองค่ะ